โควิด ส้มตำ ยั่วๆจ้า
ลาที่เสาร์อาทิตย์
อืม
เออ
แซ่บ
เออ ลาบเนื้อเด้อน่ะ
ลาบเนื้อลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
แล้วเมื่อกี้ลาบหมูลาบอะไร
หมู
จานแรกใช่ไหม
อืม สวนลุงเล็กเด้อเข้ามาค่าซุ่มก็ร้อยห้าสิบ อาหารเราก็สั่งเอาเขามีให้เลือก นี่วิวดูได้หน่อย
เขาฟ้าไข่หลุด ไอ้ดีมหลุดไปเลยอะ
วันนี้เราก็
ยังไม่รุ่น
เอาอะไรมากินก็ได้เด้ ถ้าเอา พัดลม พัดลมเขาก็ตัวละห้าสิบบาท พวก ค่าไฟอย่างละร้อย ถ้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยน่ะ เราแบบเป็นหมูกระทะชาบูเงี้ยเราก็ เช่าเขาได้เด้เพื่อนๆ มีปลั๊กมีอะไรพร้อม แต่ถ้าเป็นไปได้เราเอาของมากินดีกว่า บรรยากาศโอเคใช่ได้
โอ้ยเบมยัง
คนก็เยอะอยู่ด้วยจ้ะ
<laughs> เก่งๆเอมาสำรองเลย
ตอนนี้เราก็รออาหาร สั่งตำไทยตำปูปลาร้า อ่าต้มแซ่บกระดูกอ่อน แล้วก็ เอ่อแคบหมู ข้าวผัดให้เล็กน้อยข้าวเหนียว เอาแบบง่ายๆคือเก่า กิน
กินข้าว
มีข้าวผัดส้มตำ
เอาวางให้มันยัดก่อน
อันนี้ปูปลาร้าอันนั้นเอาไว้ให้ก้อยมัน
เออ
ไม่ได้ตำไทย
อันนี้ตำไทย
ไอ้นี่เอาไว้พี่ก้อย
อืม
เอา
กุ้งแช่น้ำปลา
เอาเลยพี่เหมียว
เพราะว่าวันอาทิตย์มันไม่ออกนะ
ไอ้ ลุงรอบแรกน้ำเข้าหูอื้อเลย เหมือนตึ๊บเลยถนน
เหลือข้างล่างครับหมูอ่ะ เอาตักปูนี่ก้อยตักปูมา
พักอย่าไปทิ้งปูอย่าไปทิ้ง เรากินได้
ชิมดูปูเดี๋ยวมันใส่ของมันหวาน
นี่นะ
ของแท้แน่นอน กินธรรมดาโลกไม่จำ
เด็กบ้านเรามันพิเศษมันธรรมดาที่ไหน มันเปียกปุ๊บมันขึ้นปั๊บรอบหน้าเอาแม่มา ฮะ
น่าจะมาทีเดียวด้วยเนาะหิว
ข้าวฝั่งข้าวมา
วันเสาร์อาทิตย์มาพักผ่อนเออเย็นสบาย
ผลไม้ข้างทางก็ไม่รู้จะซื้อกันมาเนาะ
สบายใจ
ด่วนไงรีบอยากมาถึงไง
นี่ นี่น้ำ
มันก็ช้าอยู่นะเนี่ยเวลา
พี่ก่อนนั้นห่วงยางเราใช่ไหม
อ่ะเหมียวมันก็เดินช้าอยู่นะ
ขอยืมไปเล่นก่อนนะ
เวลาขับ
เวลาขัด
เย็นสบายดีเนี่ยพักผ่อน
อืม
เราเข้าหน้าเราค่อย
เอาพ่อแม่มาเลยทีเดียว
มันยังไม่เต็มตัวเลยที่มันนั่นเลย
ดีมาซื้อข้าวเหนียวหน่อย
พ่อก็ติ น้ำนี้เหนียวเอาน้ำมาผสมเลยข้างหลัง
อื้อหือ
ซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม
ปลาร้าอร่อยว่ะ
ถ้า ไม่อิ่มกันนะ
ไอ้บ้ามึงจะปาดให้ออกนอกจานเพื่อ สั่งไม่เข้า
เออ เอาน้ำโต๊ะมาให้ด้วย ชุดหนึ่งเนื้อเหมียว
อาจารย์มาเก็บ
มันขาดอะไรมั่งวะ
เอิญ
พี่รู้ต้มแซ่บหนึ่ง
กินหมดก็เอาจานมาวางไว้ที่เดิม
นี่มาเก็บไว้เนี่ย
เออ
หนูสั่งอะไรมั่งวะ
เออเตรียมโคกเตรียม
หนูสั่งหนูสั่งลาบเนื้อนะ
เอออันนี้มันลาบ
ไหน
อันนี้น้ำตกเหรอ
หมู
เราได้สั่งน้ำตกหมูเออน้ำตกหมูแล้วล่ะลาบเนื้อ
อืม
อืม
ยังไม่มาถึงเลย
ต้มแซ่บ
สั่งกี่อย่าง
ไม่รู้อ่ะห้าร้อยกว่า
ไม่ได้จดไปจี
พี่โจนยังมันบินอยู่กับเขา
บินอยู่กับเขา มันมาห่อดูได้ ปูปลาร้าเด็ด
รดน้ำแล้วอะ
บ๊ายบาย
ปลาร้าเขาอร่อย
นี่
เออปลาร้าเขาแซ่บเลย
เราต้องพกเตามาด้วย
เงาแคบหมูไว้เลยนะ
มาที่
ใช่ฮะ
เนื้อมาร์กมา
แคบหมูอะ
มันต้องมาตั้งที่เช้า ใช่ไหมมา
ต้องออกมาปีห้าเลยมาถึงนี่ไวๆ
เออมา แล้วก็เตรียมเตาเตรียมอะไรมาย่างกิน
ถ้ามาชิวๆต้องแบบว่า
ก็วันหยุด
เปลี่ยนเสื้อผ้าหลายรอบเติบ
เสาร์อาทิตย์ เย็นดี โอ้โห อร่อยว่ะ ไข่ตรงเครื่อง
เฮ้ยทำไมนานจังวะ
ก็ยังว่าอยู่
ไม่ใช่มาแค่นี้เนี่ย
โบเยอะอยู่
เพิ่ม
แล้วต้มไข่อะไรคะ
เอามาสักสอง
เอาเอาจ่ายไปแตกไปแล้วจะได้ให้พี่เหมียว
ไม่มี ไม่มี
เอาต้มหรือต้มหรือทรงเครื่อง
เอาตรงเครื่องดีกว่า ตรงเครื่อง
ทรงเครื่อง
เครื่อง
ตรงเครื่อง
ดีกว่าเนาะ
สองเครื่องสองเครื่องเลย
ทรงเครื่อง
ไข่ต้ม
พี่ดาใช่ของเตาของยายมาคืนแล้วได้คืนห้าสิบใช่ไหม
อืม
ห้าสิบนี่คือเราจ่ายเขาเหรอ
เอาตรงเอาตรงเครื่อง
ห้าสิบจ่ายเขา
สองถุง
เอาสองสอง
ทรงเครื่องสองถุง
เอาต้มป่ะ
เอาถั่วมาถุงหนึ่ง
นี่มันเหลืออยู่จะไปซ่อนทำไม
เหลือที่ไหน
อุ้ย
อันนี้เหลืออยู่เออเดี๋ยวกับข้าวยังมาอีก
กับแก้มอยู่
กินก่อนแล้วนะ ไม่ทอดทอดไว้ก่อน
คือถ้าน้ำซุปมันแค่มันไม่ปวด
เกมแม่งก็แพงโคตรเลย
เนาะ
ตัวพี่บอลนี่เปิดโดดน้ำตามเลย
ไป
ตัวจริงเลยนะตัวนั้นน่ะ
อาหารของแท้
ตัวแสบเลยนะ
กลางคืนกลางคืน
ของแท้แน่นอน
ไอ้เต้ยอีกคนหนึ่งเนี่ยจบ แล้วเปิดกระโดด โทรหาพี่บอลเนี่ยโทรศัพท์มันดิ
รอบเสาร์หน้าเสาร์เสาร์หน้าพี่ไม่ได้หยุดเสาร์
ไป
แต่เสาร์
ได้ได้
หนูเนี่ยไม่ได้หยุดเลย
แต่เสาร์ เอาทำไมอ่ะ
ก็หมดโปรละโควิด ส้มตำ ยั่วๆจ้า
ลาที่เสาร์อาทิตย์
อืม
เออ
แซ่บ
เออ หลับเหนือเด้อน่ะ
รับเนื้อรับเนื้อ
หลับเหนือ
แล้วเมื่อกี้ลาบหมูลาบอะไร
หมู
จานแรกใช่ไหม
อืม เดี๋ยวคราวหน้า
มาพ่อแม่มา ทำกินเอง
คราวหน้าเดี๋ยวนา
เลย
ทำของ
เอาใหม่เอาใหม่ไป
เอาของมาทำกินเองได้เยอะคุ้มกว่า
เลย โอ้ยเบสมึงไปไกลกันน่ะนะ เฮ้ยมึงคิดอะไรอยู่เปล่า สาวเพียบเลยสั่งนู่นน่ะ
อืมห่างเมียไงไปนาน
ไม่มีคนไม่มีคนมีแต่ป่า
มีแต่ปาก
แล้วไปลงตรงไหนวะ
เดินมานะ
ก็
แม่ตัวแห้งเลย
ไปไกลขนาดนั้นเลย <laughs> มันนะ
หนูมัดให้มัน รุ่นเด๋อรุ่นเด๋อ
เฮ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าโยนอย่าโยนเดี๋ยวมันไหลไปหาเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไหลไปนู่นเลย ห่วงยางเขาหาย
ว่าห่วงยางไม่ใช่ว่าราคาน้อยๆ
แซ่บ
เออน้ำตาลดีว่ะอันนี้ชอบกินไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปค่อยดูน้องนะ
สดชื่น เม็ดเอาไหมเออ แกหนาวแกหนาวเดี๋ยว
แม่ส้มตำแล้ว
นี่กินกับแก้มก่อน เดินเหนื่อยเดินเหนื่อย
มันน่าจะได้น้อย
สั่งนี่ เดี๋ยวเหนียวออก หัวอยากกิน
มาเด้อเพื่อนๆอันนี้คือเบิร์ดโคโลแล้ว ยาวไปยาวไป
คือมืดปะ
อืม เออเดี๋ยวมันก็เห็นเองอ่ะเดี๋ยวมันก็ชัดเองอ่ะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เดี๋ยวพี่เหมียวพี่เหมียวข้าวเหนียวหมดยัง
ยัง
เอามาแบ่งกันก่อนนะ หนูก็สั่งใหม่ ไม่มีเลย ที่หลังบอกเขาส่งเอามาทีเดียวได้ไหม
หิวอ่ะตั้งแต่ข้าวเที่ยง
เบิร์ดเลยอะเบิร์ดแล้วเพื่อนๆดู ซุ่มกับพวก
อะไรเมื่อกี้สั่งมาแค่นี้นะ
เหลือเหลือหลายอย่างเลยนะ
เออ
เหลืออะไรวะ
น้ำแข็งหมดยัง
เหลืออะไรบ้างวะ
เฮ้ยเลยชกชงเลย อืมเอาน้ำแข็งใส่
เอาไหมล่ะ
ว่าอะไรมาอยู่
ไม่พอกัน
หมดแล้วเราเพิ่งกลับมา
มา เอา
หมดแล้ว
เว้ย
ใจเย็น
กินให้หมดน่ะกินให้หมดก่อน
พาไปดูเล็กหน่อย ปันกระโดดน้ำคลองเถอะล่ะ อันนั้นตือ ตือไปไก่ <laughs> เออนั่งดีๆนะลูกเดี๋ยวหงายหลังโอเคไหม ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบห้าแล้วเพื่อนๆ ถ้ายังไงนะก็ ลาด้วยบรรยากาศเอ่อ
ถ่ายน้ำต้มยังเอา
ถ่ายแล้ว
หิวข่าวไร
อันนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวนาก็นั่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวนาก็จะกราบแล้วเด้อเดี๋ยว
Find the real,
นาจะลาด้วยบรรยากาศน้ำตก
find the real me.
วิวสวยๆเลยถ่ายให้ดูแต่ละมุม
So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for. Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning. Now we show. Find the real, find the real me.
Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning. Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning. Now we show. Find the real, find the real me. So let's go. Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning. Now we show. Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. Cause you know it's time for the meaning.
ล้างให้ลุงโยด้วย
อ้าว
ลุงโยตีนเปอะ
เดี๋ยวก็ไปล่างก็ได้ตัว
วันนี้เราก็จิกราบแล้วเด้อจบทริปแล้ววันนี้
เออ
มาเที่ยวน้ำตกนครนายก อ่า สวนลุงเล็กบัดทีนี้
เมาแล้วเนี่ยเมาแล้ว
ส่วนลุงเรียก
เมาแล้วอันนี้เรากำลังจะเตรียมตัวกราฟเล็กน้อยก็ล่างเท้าล่างอะไร ซุมกับพวกอันนี้ก็ซุมขี้เมา
ชิคกี้เมาไม่ไม่เรียก
จอดจอดจอด
สวัสดีครับ
งั้นนาขอลาเพียงเท่านี้เด้อ เดินทางปลอดภัยทุกๆคนบอกเจ้าของนี่แหละ บ๊ายบาย เจอกันที่นครนนท์เด้อ
นนทบุรี
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า